สวัสดีครับอยู่กับผมช่องหกล้อนายอ้นครับผม วันนี้จะพามาดูอีแตนครับที่ไหนเรียกอะไรก็ไม่รู้ครับแต่ที่นี่เนี่ยครับมันมีเขียนบอก อีแตนเนี่ยมีรหัส มีประเทืองเนี่ยมีคน มีชื่อของคน ที่ครอบครองรถคันนี้นะครับ มีสเตย์ในลากอ้อยครับนี่8 ล้อ นี่ ครับรถผมก็ถ่ายน้ำมันเครื่องครับ เป่าหม้อน้ำเป่ากองครับเช็คหน่อยครับ ที่ปั๊ม เอสโซ่ครับ ทำ ดีครับเนี่ยที่นี่ทำดีที่สุดแล้วครับ เป่ากองเป่าหม้อน้ำเป่าอะไรให้เรียบร้อยครับ นี่ครับอันนี้ก็ คันนี้ก็มา ถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องนี่ใช้กี่ลิตรครับเนี่ย
14 ลิตร
14 ลิตรโอ้โหมากกว่ารถผมอีก
อันนี้เขาวางใหม่นะเอาเครื่องใหม่วาง
เอาเครื่องใหม่วาง 6 สูบเลยนะ
เอา
นี่ครับเครื่อง เป็นไรนี่ซ่อมง่ายเลยรถอย่างเงี้ย นี่ครับนั่งดูเครื่องเลยครับหัวฉีดสูบไหนไม่ทำงานนี่รู้เลยครับ นั่งเพราะนั่งคู่กับ เครื่องไปแล้ว เดี๋ยวผมขอ ลอง sample นะครับ นี่ครับ สามชาติได้ไหมเนี่ย นะครับ นี่เครื่อง โอ้โห น้ำมันเครื่องนี่18 ลิตรเลยครับ น้ำใหญ่ โอ้กองก็เท่เลยมีที่ขันนี่ด้วย
กองถูก
เหรอ
100 กว่าบาท
กอง100 กว่าบาท
ครับ
โอ้โห กองรถผมนี่800 900
แต่ว่าเปลืองน้ำมันหน่อยแต่กองมันถูก
กองถูก
เปลี่ยนไส้อย่างเดียว
อ๋อเปลี่ยนไส้กองเดียว
เปลี่ยนไส้ครับ แต่ครั้งที่แล้วเขาไปซื้อเครื่องมาสปริงข้างในไม่มี
อ้าว
ทีนี้เขาต้องไปซื้อเขาไปซื้อของจริงของเขายกมาเป็นชิ้นเลย ไอ้5,000 กว่าแล้วเท่าไหร่ไม่รู้
เชียงกงอะนะ
ฮะเอาแค่สปริงตัวเดียว
<laughs>
เขาบอกว่า
ซื้อช้างทั้งตัวเอางา
ซื้อช้าง
<laughs> โอ้ซื้อ
ซื้องาต้องซื้อช้างตัว
<laughs> ช้างทั้งตัวพอจะเอางา
ยกมาโอ้
<laughs> อันนี้ก็ซื้อ
สปริงจริงๆสปริงตัวละ200 200อ่ะ
มีขายเหรอ
มันไม่ขายแล้วดิมันขายให้ยกจุกเลย
เหรอ ขายยกชุดแล้วก็ถอดหมดทุกอย่างเลยเพื่อเอาสปริงอันเดียว
ยกจุกเลย จริงเลย เราก็ดึงเอาแค่สปริงอย่างเดียวดิ
<laughs> โอ้ยตายเลย
ใส่หัวเลยอ่ะ
สปริงอันเดียวก็ไม่ขาย
ไม่ขาย
เนี่ยมีสปอตไลท์ครับเนี่ยมีแต่ลมด้วย เอาอยู่นะ
วันนี้แต่ไฟแรง
โอ้โหดูเดี๋ยว ดูเผานิดเดียวนะ สองศอกเองเผา อันนี้เกียร์เป็นเกียร์อะไรครับเนี่ย
ฮะ
เกียร์เป็นเกียร์อะไรครับ
มีห้าเกียร์
5 เกียร์ธรรมดานะ
อืม
มี low ไหม
เกียร์โลก็มีต่างหาก
โอเค low ก็มีต่างหาก โอ้โห ยอดเลยครับอันนี้
เกียร์โลมีต่าง
5 เกียร์เกียร์ low ต้องหัก
น้ำมันยังบ่เหลือมั้ง เดือนถึงแล้วอ่ะถึงแล้ว
นะครับ ล้างเป่าอยู่เอี่ยมยัง
ครับผม
นานๆคราวนี้ขึ้นขาวความร้อนไม่ขึ้นแล้ว นี่ครับ แล้วก็เป่า มาน้ำให้ครับ เครื่องผมก็ ยังดีอยู่นะครับ สองก็ยังไม่เยิ้มยังไม่เยิ้มยังไม่มีเยิ้มแห้งแก๊ก ฝุ่นก็จะเยอะๆหน่อยครับ นี่ครับ ที่เป็นปั๊มเอสโซ่ครับ เดี๋ยวพาไปดูคันหลังครับ บางคนถามว่าคันหลังรถอีแตนก็ทำกันยังไง
ฮะ เอา
นี่ครับ หลังเชื่อมเลยครับ เป็นคันหน้าเอามาเชื่อมเอาครับ
แรงดี แรงดี เครื่องเยอะกว่าของมึง
ฟิตเลยครับ
เข้าตัวเลยนะไอ้น้องแก้เข้านี่
<laughs> แค่9 ลิตรเองอันนี้โอ้โห
นี่ตกครึ่งเลยอ่ะ
อันนี้มัน4 สูบนี่ก่ะ อันนี้ต้อง6 สูบนี่ก่ะ <laughs> อันนี้มันเป็นอะไรล็อกกี้ไหมเหรอ
มันน่าจะอยู่ในเครื่องล็อกกี้
ครับมันเป็นอีซูเนาะ
6 BD
6 PD ผมวางอะไรวะ รหัสเครื่องมันอยู่ไหนวะ
6 BD นี่
อีซูไหนเนาะ
อยู่สู
แรงดีไหมครับ
โอ้ แรงอยู่ ไม่ต้อง
<laughs> รถมาใส่รถเล็กๆนี่กระจาย <laughs> เข้าไปล่างนี้ไล่ก็สบายเลยอะโอ๊ตเลยละ
10 ตันใน10 ตันบรรทุกในไร่
วิ่งสบายเลย <laughs> นี่ตัวเปล่านี่หนักเท่าไหร่ครับ
3 ตัน 3 กว่า
3 ตัน 3ใส่ได้10 กว่าตัน
2 3 ตัน
12 13 ตัน
เพราะผมเริ่มถ้าผมมันใหญ่ ถ้าตีใหญ่ก็ใส่เยอะ
เนาะโอ้มันเล็กเนาะ ใส่สัก10 ตันนี่ก็โอ้โห งนเงินงนเงินแล้ว
เงินละ
อันนี้มาใส่เพื่อกันโค้งเฉยๆนะ
กำโพงมัน ไม่ได้ช่วย
ไม่ได้ช่วยรับน้ำหนักหรอก
ไอ้เรื่องรับน้ำหนักมันก็ช่วยแต่มันไปกด
ตัวนี้
มันไปถ่วงทำให้เครื่องอืดเฉย
ระบบอัตโนมัติเลยนะเราใส่เยอะๆไอ้
ลงแต่เอง
ลงพื้นเอง
มันจะ
<laughs> ไม่ใช่ถุงลมนะนี่ลงเอง
เข้าไล่มันจะกำโยก
<laughs> นะเอามากันโยกเฉยๆที่ใส่มันไม่ได้ใส่เพื่อรับน้ำหนักหรอกไม่ถึงหรอกโอ้โหใส่สูงขนาดนั้นก็ไม่ถึง <laughs> 12 ตันนั่น
ความโยกเวลา
<laughs> นะออกจากไร่นะงนเงินงนเงิน หนักว่าคว่ำเนี่ย <laughs> เหรอ
ช่วง
<laughs> ออกจากไร่เนาะคันนาคันอะไรเงี้ย
โอ้ เป็นครับ
ไปครับเราก็ หลังจากเสร็จแล้วเราก็ ไปขึ้นของกันครับผม นี่ติดนิ่มๆไปเลย มีไอติมด้วยอ่ะ ไม่เห็นไอติม มีตำรวจอยู่ด้วย ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ หมดไป1,000 กว่าบาท นะครับ แถวบ้านก็เป็นอย่างนี้ครับประมาณนี้ โล่งเยอะเลยครับ ก็ต้องเปลี่ยนครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระยะตาม มีสายพานไงสายพานดังครับ อุปสรรคเยอะครับ ทำอาชีพนี้ครับ ใครไม่พร้อมก็ <laughs> อย่าทำเลยดีกว่า <laughs> ต้องมีตังค์สำรองเยอะครับมันก็ได้ไม่เครียดครับถ้าไม่มีตังค์สำรองเยอะๆนี่ เครียดน่าดูครับ ก็เอาโอเคครับคลิปนี้ก็ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ